ตรงตรงดูไปไปไปดูไปถอยถอยถอย
ถอยถอย ถอย
มันโดนรถเข็นไม่ใช่เหรอ
โดน
โดนแล้วเราก็เสียรถเข็นไม่ใช่เหรอ บิว
เออหรอ
หล่อพ่อมึงไงสัส
ไอ้โง่เอ้ยเหี้ย
หล่อพ่อเนี่ยแล้วทีนี้มึงจะทำไงเนี่ยเหลือตั้งสอง
ซวยเลย
passion เนี่ย
ซวยเลยสัตว์
สวยไอ้ดู
เอ้าเฮ้ย
มึงฆ่าเพื่อนอ่ะ
ขอโทษ
ไอ้เหี้ย กูไม่เป็นแล้วโจรไอ้เหี้ย กูไปฟาร์มรอบเมืองต่อดีกว่าไอ้สัส
เจ๊
เกิดมาไม่ถึง3 วิยังไม่ได้อ้าปากพูดเลยมันตายแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยนำดิไอ้เหี้ยเผื่อมีเอ็กซ์ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เพียวไอ้เด็กเหี้ยตังกูไอ้เพียวไอ้เด็กเหี้ยคอยก็ตกใจมัน jump scare ออกมาไอ้เหี้ยเพียวไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ดู เสียงอะไรอะดู
ลุงข้างล่างข้างล่างข้างล่างเห็นว่าเมื่อกี้โดนกลับไปเนี่ย
อะไร
ไอ้บิว
มึงเดินไปมึงเดี๋ยวกูถือให้เดี๋ยวมึงเดินไปข้างหน้า
มึงเห็นว่ามึงเห็นว่าโดน
มันยังอยู่มันยังอยู่มึงปล่อยเดี๋ยวกูถือให้
อ๋อโอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยบิวมันอ้วก
อะไรมันยังปกติอยู่เลย
มึงดูหน้ามันดิ
ไหน แล้วมึงไม่อ้วกใส่กูแล้วไปเนี่ย กูรู้แล้ว อุ้ย
เหี้ยไอ้ลุงมึงเห็นนะ
ไอ้เหี้ยเด็กไอ้เด็กมันปาที่ข้างหลังใส่กูไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ